กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะอยู่ผมคนเดิมนะครับวันนี้ Hasun Gamer อยู่ในเกม Valorant เช่นเคยกับตัวละคร Viper แม่สาวพิษของเราก็ก็ด่าน Split นั่นเองครับ วันนี้ผมจะมาบอก trick เล็กๆ น้อยๆสำหรับ skill Toxic Screen Poison Cloud One Way Smoke นะครับ ซึ่งในแต่ละส่วนแต่ละจุดเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะ ผมจะทำเป็นตัวเลขเวลาไว้ให้ เรียกว่าอะไรอะไฮไลท์เวลาไว้ให้ใต้คอมเมนต์และ description แล้วกันคุณผู้ชม ถ้าใครขี้เกียจกรอคลิปก็สามารถไปกดตรงนั้นได้นะครับ แล้วก็ถ้าผมบอกจุดไหนไม่เข้าใจสามารถหยุดวิดีโอแล้วก็ดูใหม่ได้ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยความยากมันจะต่างกัน มีระดับง่ายจนถึงยากที่สุดยากจนทำไม่ได้ก็มี ซึ่งผมก็ยังทำไม่ได้นะครับ ต้องซ้อมพอสมควรถึงจะไปใช้จริงได้ อันดับแรกนะครับอาจจะเรียนฝั่งของ B ก่อนนะครับ ก็จะมีหยิบ skill ขึ้นมาก็ดูใน minimap ได้นะคุณผู้ชม กด M ขึ้นมาดูได้ฮะกดปุ่ม M หน้าเห็นไหมก็จะมีปิด อันนี้คือเลยนะครับ ถ้าเลยนี่มันจะตกประมาณนี้แล้วกัน
Here.
ดูผลงานกันครับ
Toxins going up.
อย่างนี้ก็สวย ศัตรูไม่สามารถใช้กำแพงในการ peek ยิงเราได้ ก็ถือว่าใช้ได้ฮะคุณผู้ชม มันก็จะปิดไปถึงนี่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับ จุดต่อไปเนี่ยผมจะปิดตรงนี้
Here.
ปิดตรงนี้เลย
Here. Here.
แต่มันก็จะไม่มิดมิด heaven นะ ผมจะปิดให้ดูก่อน ก็เหมือนเดิมครับเนี่ยก็เหลือเหลือไว้ติ่งๆนะครับ อ่ะประมาณนี้ไม่โลภแล้วกัน
Toxins going up.
อืมวันนี้ขึ้นอยู่อ่ะปิดได้อยู่ อ่านี่ครับปิดไว้ จุดที่เราต้องระวังก็จะเป็นจุดนี้แล้วก็จุดนี้แล้วก็
Here. Here.
ตรงนี้ครับก็ให้เพื่อนเราเคลียร์แล้วก็วางจุดที่ต้องระวังก็จะเป็นในทางฝั่งของ heaven เรายังไม่ได้ปิดครับ
Toxin screen down.
ต้องระวังด้วยนะเพราะว่า heaven เรายังไม่ได้ปิด ซึ่งเราจะปิดโดยใช้ skill Poison Cloud นั่นเองเดินมายืนตรงนี้ครับ จุ่มตรงนี้เลยนะ จุ่มตรงนี้อ่าเห็นไหมมันจะมีไม้ที่มันพื้นมันต่างระดับไม่ใช่พื้นดิเห็นไหมมันจะเป็นไม้เงี้ยถ้าเดินมาเนี่ยมันจะชนเลยแล้วก็เล็งมาตรงนี้ครับนี่ฮะอันนี้คลิปต่างประเทศก็มีสอนอยู่นะฝรั่งนะอันนี้คือดีครับผมก็เลยเอามาแนะนำสำหรับใครที่ไม่ได้ดูนะของต่างประเทศโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันครับ ก็กด Toxic Screen ขึ้น มา
Toxins going up.
Heaven ยังไม่ปิดกด skill
Poison orb emitting.
นี่ครับก็จะปิด Perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ จุดระวังก็จะเป็นจุดนี้นะครับ
Here.
เหมือนเดิม
Here.
โอเคคุณผู้ชมในจุดต่อไปเนี่ยให้เรามาอยู่ตรงนี้ครับ ให้เราปิดตรงนี้ต
Here.
รงนี้แต่ว่า Heaven จะยังมองเห็นเราอยู่นะครับเดินเข้ามาอีกประมาณนี้ให้ให้เอากล่องเนี่ยขึ้นบนกล่องเลยก็ได้นะไอเส้นเราขึ้นบนกล่องตรงนี้เลยก็ได้เอายิงไปเลย Heaven มันไม่ปิดเราก็ปิดโดยใช้ Poison Cloud ตรงนี้เหมือนเดิมครับปั๊บ
Toxins going up.
Toxic Screen ปิดเห็นไหม Heaven ก็ยังเห็นเราอยู่ แล้วก็ปิด
Poison orb emitting.
ปึ๊บก็เดินเข้าได้ปกติครับแต่จุดระวังก็จะเป็นจุดนี้ แล้วก็ให้เพื่อนล็อกล็อก ให้เพื่อนล็อกไว้นะครับต้องให้เพื่อนล็อกไว้ตลอดนะคุณผู้ชมมันไม่ใช่กำแพงเหมือน Sage นะครับมันสามารถเดินทะลุเข้ามาได้ อย่างถ้าเป็นพวก Jett Chamber อย่างเงี้ยมันยิงปุ๊บหายวับหนีเลยนะ เราต้องให้เพื่อนล็อกล็อกตลอดนะคุณผู้ชม จังหวะ plant นะครับ ในทางฝั่งของโจมตีก็จะมีประมาณนี้ส่วนป้องกันนะคุณผู้ชมก็ ให้มาอยู่ตรงนี้เลยป้องกันนะยืนขึ้นบนนี้ แล้วก็ปิดเราก็จะจะปิดตรงนี้ครับแล้วก็ปิดทางของ mid ด้วยปิดสองจุดในเวลาเดียวกันนะครับปิดประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมปิดปิดให้เลยกล่องขึ้นมาประมาณนี้แล้วกันเอ้ยมันมีแบบปิดวิธีอยู่ผิดคือปิดอย่างนี้ครับบางคนเขาเขาจะปิดตรงนี้ไงเขาลืมดู mid ด้วยครับปิดอย่างเงี้ยปั๊บ ผลที่เกิดขึ้น อ่าตรงนี้คือปิดโอเคอยู่นะ โอเคตรงนี้คือปิดโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของ mid นะคุณผู้ชมถ้าผมเปิด skill ขึ้นมา ศัตรูเข้ามาได้ง่ายๆเลยนะ อันนี้คือห้ามนะคุณผู้ชม ปิดตรงนี้ด้วยนะเนี่ยปิดตรงนี้ให้ด้วยอ่าแล้วก็มา ประมาณนี้ก็ได้ละ อันนี้ก็ปิด mid อยู่ ตรงนี้ก็ปิด mid นะเห็นไหมตรงนี้โอเค perfect ครับจุดนี้ จุดนี้คือ perfect เลยประมาณนี้สามารถมาแอบตรงนี้ได้นะคุณผู้ชม สามารถมาแอบนะครับเพราะว่าศัตรูวันนี้เข้าไปฝั่งนู้นแล้ว พอปิดม่านลงก็เซอร์ไพรส์ครับผู้ชมไม่รู้ว่าใครจะเซอร์ไพรส์ใครกันแน่นะครับในป้องกัน B ก็มีประมาณนี้นะครับในทางฝั่งของโจมตีถ้าเราจะเข้ากลางนะผู้ชมเราก็จะเจอก็จะเดินมาทางนี้มีสองทางให้มาทางน้ำกับทางนี้เราต้องไปเราก็เข้ามาเลยครับยิง wall Sage ถ้าเราตีกลางมาได้นะคุณผู้ชม ผมแนะนำให้ก็จะเป็นสมมุติมายืนตรงนี้อ่ะ ยืนนี้ก็จะปิดตรงนี้ครับปิดตรงนี้แล้วก็ปิดทั้งหลัง ลักษณะประมาณนี้ให้เพื่อนเราเล่นเข้าไปเล่นในนี้ง่ายครับ เราจะปิดไปเลยแล้วก็ นี่ปิดทั้งหลังไปเลยครับ เราจะตีสองทางครับมาจากฝั่ง B แล้วก็ตีเข้าทาง mid ด้วยครับ ทำให้ศัตรูเนี่ยต้องระแวงหลายทาง โอเคก็จะประมาณนี้ เราจะไปยิงตรงไหนก็ได้นะขอแค่ปิดสองจุดครับปิดจุดนี้แล้วก็จุดหลัง อย่างนี้ก็ได้ ง่ายๆครับ เนี่ยได้เหมือนกันครับ เนี่ยปิดหลังได้เหมือนกันครับประมาณนี้ B ก็หมดประมาณนี้ต่อไปจะเป็น A นะคุณผู้ชม เออเดี๋ยวเอาไป mid mid ไป A เลยดีกว่าไหนๆก็อยู่ mid ละปิดตรงนี้กับตรงนี้ นี่ครับปิดตรงประตูนี่เลย เพื่อนเราก็เพื่อนเรามาจากตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนเราตี A มาด้วยแล้วเราก็ ตีมากลางด้วยเหมือนกันปิด ปั๊บเข้าไป นี่ครับลักษณะอ่ะปิดเลยตรงนี้ ข้างล่างก็ปิดด้วยครับตรงนี้ แล้วก็มาเคลียร์ตรง heaven ให้เพื่อนครับ เพื่อนก็จะเข้ามาได้สะดวกสบาย ต่อไปจุดในการใช้ Toxic Screen สำหรับการบุกโจมตี A ก็จะมีอยู่จุดนี้ครับยืนตรงนี้แหละโคมไฟตรงนี้แหละ แล้วก็ skill ขึ้นมา แล้วก็เล็งปิดตรงนี้ครับบน heaven แล้วก็ปิด ramp นะ ramp A ก็ดูใน minimap ก็ได้นะครับ ทิ้งตรงนี้ไว้ติ่งๆนิดนึงด้วยนะครับ นี่ ผลงาน
Toxins going up.
ก็จะปิด ก็จะปิดทั้งบนครับประมาณนี้ ส่วนตรงนี้
Toxin screen down.
ให้เราใช้ Poison Cloud นะครับ ให้กระโดดขึ้นมาตรงนี้ก่อนเลย Poison Cloud อันนี้จุดของ Poison Cloud นะให้กระโดดมาตรงนี้ แล้วก็เล็งมุมตึกตรงนี้ครับ เนี่ยมุมตึกตรงนี้ ตึก Avenger เนี่ยแล้วก็ นี่ครับ กระโดดปลาครับ กระโดดปลา ไปดูผลงานครับ Toxic Screen
Toxins going up. Poison orb emitting.
Poison Cloud นี่ครับ โอเค ระวังตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เขาจะแอบมายิงเราก็ได้ อันนี้เราปิดตรง ประตูเฉย
Toxin screen down. Poison's off.
เราปิดไม่ให้เขาเห็นเฉยๆฮะ เราก็เข้าได้ตามปกติ ในจุดต่อไปนะคุณผู้ชม ให้เรามาลงอยู่ข้างล่างครับ Toxic Screen จุดนี้ เป็นจุดลักไก่นะ แบบเราเดินเข้าไปเนียนๆ เนี่ยให้เราทำเส้นตรงไปตรงนี้เลย แล้วก็ไปตัดตรงนี้ครับ จุดตัด แล้วก็ยิงไป
Toxins going up.
นี่ครับ ประมาณนี้เลย เราก็เดินเข้าแบบฟรีๆ แล้วก็มาเคลียร์ จุดที่ต้องระวัง ต้องให้เพื่อนมาอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็คอยเล็ง คอยเล็งปืนไว้เผื่อเผื่อมันมีคนออกมา ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมผมเห็นเขาใช้อยู่นะ หนึ่งตาอาจจะใช้สักหนึ่งครั้งก็พอครับ เพราะว่ามันอันตรายฮะ อันนี้ก็ออกไปยิงไม่ได้นะ เพราะว่ามันตัดมาแล้ว ก็จะไม่เห็นนะ เพราะว่าเราเดินมาตรงนี้เข้าไป โจมตีก็จะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชม ผมลืมบอกอย่างหนึ่งครับ ในการใช้ Poison Cloud ปิดตรง Heaven ตรงนี้ ให้เราเนี่ยหยิบ Poison Cloud ขึ้นมา แล้วก็มันยืนอยู่บนนี้ครับ กระโดดขึ้นมา แล้วก็ก้มหน้า แล้วก็ให้เราเนี่ยทำมุมตรงนี้ครับ อ่า นี่ครับ ยืน ก้มหน้าแล้วให้หัวเนี่ยติดกับมุมตรงนี้เลย แล้วก็เล็งไปตรงนี้ครับ นี่ นี่ครับ ตรงกลางตรงนี้ อ่า อะไรก็ได้ แล้วก็ขว้างไป
Poison orb emitting.
โอเคครับ นี่ครับก็จะปิดได้นะครับคุณผู้ชม จุดนี้ผมลืมบอกไปฮะ ถ้าเราใช้รวมกับอันนี้ก็จะใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ปิด Heaven ให้เรานะครับ จุดนี้ นี่ครับ ยิงไปแล้วอาจจะมาตรงนี้ ก้มหน้าครับ สาธิตให้ดูก่อน แล้วก็สาธิตแบบรีบ
Toxins going up.
ๆ แล้วก็ฝึก ใช้
Poison orb emitting.
ฝึกใช้ให้ชำนาญครับ เห็นไหม
Toxin screen down.
ต่อให้อันนี้หมด เราเปิดใช้แค่อันนี้อันเดียวได้ครับ แล้วก็วางปกติ ต่อไปในส่วนของป้องกันนะ ผมจะเริ่มจากป้องกัน A ก่อนเลย แล้วก็จะปิดจุดนี้กับจุดนี้ครับ แล้วก็ปิดไปถึง mid ด้วย เรียกว่า top mid ประมาณนั้น นี่นะประมาณนี้ ปิดประมาณนี้เลย ยิงไป ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถูกหรือผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคุณผู้ชม นี่ครับ ครับ
Toxin screen down.
ก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชม ในส่วนของ One Way Smoke เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยากมาก ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถ pause วิดีโอดูได้ว่าผมเล็งจุดไหน หรือไม่ถ้าไม่เข้าใจส่วนไหนก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้ หรืออยากให้ทำจุดไหนก็สามารถบอกผมได้ผมทำได้ให้ทุกจุดเลย โอเค สำหรับจุดแรกที่ผมจะสอน One Way Smoke เนี่ยจะเป็นจุดป้องกันจุด B One Way เขาจะเล่นหน้าประตูเนี้ยเป็นส่วนใหญ่นะคุณผู้ชม จุดแรกก็ให้เราเดินแนบตรงนี้ก็ได้ แนบตรงไหนก็ได้ครับ ตรงนี้ยังง่ายอยู่นะครับ ก็เล็งขึ้นไปบนฟ้าก็จะมีไม้ตรงนี้อยู่เนี่ยครับไม้เล็กๆ เดี๋ยวผมส่อง snipe ให้ดูนะครับ มันจะเป็นไม้เล็กๆอย่างนี้ครับ ผมจะ snipe มาประกอบนะครับ เพื่อในการง่ายต่อการ
Poison orb emitting.
เดี๋ยว skill ผมไม่อยู่กับตัว
Poison's off.
โอเค เก็บมาก่อน ตรงนี้ก็เล็งไว้ที่ไม้แล้วก็ปาก็จะชิ่งลงมาโดนเลยครับ
Poison orb emitting.
อันนี้ก็จะเป็น oneway อ่าลักษณะมันจะเป็นลูก smoke ที่ลอยฟ้า
Poison's off.
ผมอยากให้มันตกประมาณคุณผู้ชมนี่ครับ สังเกตมุมนี้ อยากให้มันตกประมาณตรงนี้ อยากให้เล็งตรงไม้ตรงนี้ ประมาณนี้ก็ได้ครับ ได้ทุกจุดนะครับ เล็งไม้ตรงนี้ได้ทุกจุด ถ้าอยากให้ไปไกลก็เล็งไปไกล อยากให้มันใกล้ก็เล็งเข้ามาไกลครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้
Poison orb emitting.
ให้เรามาเล่นตรงนี้ครับ บนกล่องนี้เท่านั้น ให้ให้มาเล่นบนกล่องนี้เท่านั้นครับคุณผู้ชม ฝั่งศัตรูสมมติเดินออกมาปุ๊บจะยังไม่เห็นเรานะครับ เราอยู่บนกล่องเห็นไหม แต่เราจะเห็นขาศัตรูแล้ว อ่า นี่เป็นประโยชน์ของ
Poison's off.
One Way Smoke ครับ เห็นไหมมันจะมันจะบังข้างล่างตรงนี้เราไว้ แต่เราจะเห็นขาแล้ว จุดต่อไปให้เรามายืนชิดมุมนี้ครับ แล้วให้เราเล็งไปตรงนี้ นี่สังเกตตรงนี้ แล้วให้เล็งตรงนี้ แล้วก็โยนไปเลย จุดนี้จะง่ายหน่อยครับ
Poison orb emitting.
มุมมองศัตรูวันนี้จะเห็นแคบลง เราสามารถลงมาเล่นข้างล่างได้ ย่อ แล้วก็เอาโอเปอเรเตอร์ดักรอได้เลยครับ ในจุดต่อไปก็ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับคุณผู้ชม ไอ้จุดนี้จะยากมากนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยเล็งไม้ข้างบนเนี่ยเนี่ยที่ผมเล็ง อ่าโอเค พอดีมือไปโดนพอดี ลักษณะการ oneway จะเป็นอย่างนี้ครับ อ่าก็จะติดอย่างนี้เลย
Poison orb emitting.
จุดนี้จะใช้ได้ดีครับ เพราะว่าปิดหมด เห็นไหมมันปิดหมดทั้งลูก สามารถมาเล่นตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ครับ อันนี้ศัตรูจะไม่เห็นข้างหลังเรานะ ผมจะให้ดู เห็นไหม จะไม่เห็นทั้งเนี่ยเห็นแค่ตรงนี้ครับ เห็นไหม
Poison's off.
เราอยู่ตรงนู้นเราเห็นขาเขาแล้ว จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ดี เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างอีกสักรอบนะครับ อันนี้ถ้ามี snipe ก็ใช้ได้นะ oneway ตรงนี้นี่ครับ เล็งข้างบนนี้นะเนี่ยข้างบนไม้ข้างบน จะประมาณนี้ แค่นี้ก็โอเคแล้ว จุดต่อไปเนี่ยมันจะยากขึ้นมานิดนึง มันจะใช้ตอนม่านปิดอยู่ ให้เรามา set up ตอนม่านปิด เดี๋ยวผมจะทำให้ดู set up ตอนม่านปิดนะครับ หรือไม่ถ้าม่านมันเปิดไปแล้วคุณผู้ชมให้มากดก้มหน้าแล้วเล็งรอตรงนี้เลย มันจะมีค่าเท่ากับม่านกำลังปิด อยู่นั่นเองครับเนี่ยคุณผู้ชมจะชิดตรงนี้ แต่ผมจะสาธิตให้ดูนะครับเอาม่านมาปิดให้ดูด้วยแล้วก็แบบปกติด้วย อันนี้คือม่านมันเปิดแล้วนะสมมุติเราจะมาเซตตอนม่านเปิด ให้คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้ครับนี่นะเส้นตรงนี้แล้วก็ให้เราลากเมาส์ลงมาอีกบริเวณตรงเนี้ย มาตรงนี้แล้วก็ให้สังเกตมุมนี้ครับ นี่ครับ skill Q ผมจะเอาไอ้ skill เนี้ยเดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยจนกว่ามันจะชิดแล้วค่อยปานะอ่าตรงนี้ เนี่ยกดตัว D นะครับเดินไปเรื่อยๆพอมันชิด ชิดอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วเราค่อยปา อ่ามันจะไปตกตรงนั้นครับอ่า ไอ้ตัวนี้ฝึกจนชำนาญโอเคถ้าเราทำชำนาญแล้วเราสามารถกด D ปุ๊บเราก็ปาได้เลย ซึ่งผมก็ยังไม่ชำนาญครับตรงนี้ แล้วก็ set up รอตรงนี้ครับแล้วก็กดตัว D ไปเรื่อยๆ นี่ครับ
Poison orb emitting.
แล้วเรากดปุ๊บ ป้าบเดี๋ยวดูศัตรูครับ ศัตรูจะไม่เห็นเรานะเห็นไหม เราเห็นขานะครับศัตรูจะไม่เห็นนะครับ
Poison's off.
เดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูตอนม่านปิดแล้วกัน โอเคผมจำลองสถานการณ์ตอนม่านปิด ให้ดูนะครับลักษณะเห็นไหมเราเดินชิดก้มหน้า เห็นไหม cursor เมาส์เราก็อยู่ข้างล่างตรงนี้ครับ แล้วเราก็เซตรอเลยนี่ครับ รอจบ phase
Breathe deep.
อ่า แล้วเราก็เดินมา นี่ครับ
Poison orb emitting.
ป้ามเรียบร้อย ครับ
Poison's off.
ประมาณนี้คุณผู้ชมหวังว่าจะเข้าใจนะคุณผู้ชมต่อไปในฝั่งของโจมตีบ้างครับ oneway นะครับฝั่งของโจมตีเนี่ยจะมีลักษณะการใช้ที่แบบว่า เราวาง bomb เสร็จแล้วแล้วเราป้องกัน bomb มากกว่า จุดแรกเลย สมมุติว่าเรา บุกเข้ามาจากกลางอันนี้คือไอ้ที่ที่เราวางมาที่เราเซตมาครับมันสามารถเก็บได้นะสมมุติเนี่ย
Poison orb emitting.
อันนี้คือปกติเราจะวางมาตรงนี้ใช่ไหมเซตมาแล้วก็กลับพร้อมกับ toxic มันสามารถเก็บได้นะครับ แล้วเอามาใช้ต่อได้อันนี้คือข้อดีนะคุณผู้ชม อ่าสมมุติเราเก็บมาแล้วเราจะมาใช้จุดนี้ครับซึ่งเพื่อนเราเนี่ยวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ เดินมาให้ตรงกับตรงนี้ครับ เล็งตรงนี้รอเลยเอาให้ตรงนะเนี่ยครับ เล็ง เข้าก็ได้แล้วกระโดดแล้วคลิกขวาครับตรงนี้ ลักษณะ
Poison orb emitting.
มันจะเป็นอย่างนี้ศัตรูที่มากู้ระเบิดครับมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมองไม่เห็นครับ จังหวะที่กู้เราสามารถเดินออกมาดูได้นะคุณผู้ชม อาจจะแอบตรงนี้ฟังเสียงกู้ออกมาเดินดู
Poison's off.
เห็นแล้วก็ยิงแค่นั้นครับคุณผู้ชม แล้วก็ในจุดต่อไป จุดนี้ก็ใช้ได้นะครับกระโดดวางขึ้นบนกล่อง อันนี้จะไม่เห็นขานะ
Poison orb emitting.
จะปิดแล้วก็วางตรงนี้ครับใช้คู่กับ line up skill นี้ของเรานะครับ จุดนี้ก็ใช้ได้ จุดนี้ก็ใช้ได้ นี่ครับ บนกล่อง บนกล่องใช้ได้หมด เราจะเห็นขาศัตรูนะครับ ตอนถ้าเราวางไว้ตรงเนี้ย จะเห็นขาศัตรู แต่ศัตรูกู้จะไม่เห็นเรา แล้วก็อันนี้เป็น oneway ในส่วนของศัตรูที่มาจาก ซี ที ครับ หลังจากเราเคลียร์เสร็จแล้วก็เล็งตรงนี้ครับ ตรงนี้ไม่ต้องใช้ snipe ซูมก็ได้ครับนี่ครับ แต่ผมอยากให้ดูว่าเราว่าผมจะซูมตรงไหนอะบริเวณเนี้ยได้หมด นี่ครับ เราก็มาเล่นตรงนี้ ขาศัตรูก็จะโผล่มาก่อน มุมมองศัตรูก็จะเป็นประมาณนี้ มองไม่เห็นนะ ออกมาจนถึงนี่คือตายก่อน จุดต่อไปเป็นจุดนี้ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมเนี่ยเล็งตรงนี้เลย ไม่ต้องสไนก็ได้ครับ แต่ผมจะให้ดูว่าผมเล็งตรงไหนอะประมาณนี้ อันนี้คือกระโดดแล้วก็คลิกขวาครับ เห็นไหม อันนี้คือถ้าศัตรูกู้เนี่ย สมมติผมวางไว้ตรงนี้ เห็นขานะครับ เห็นไหม เนี่ยเห็นขานะ เห็นปะอ่า นั่นแหละ จุดนี้ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับคุณผู้ชม จุดนี้กระโดดแล้วคลิกขวาเลยนะ เห็นไหม กระโดดแล้วคลิกขวาเลยนะครับ จุดนี้ จุดต่อไปนี่คือที่ผมบอกว่ายากมากๆนะคุณผู้ชม ถ้าไม่มีสไนเนี่ยอาจทำไม่ได้นะจุดนี้ ให้เราเล็งตรงนี้ครับ เนี่ยเส้นเนี้ยจำไว้ ประมาณนี้ อันนี้คือห้าสิบเปอร์ประมาณเจ็ดสิบห้าแล้วก็ลงมาประมาณนี้ ผมส่องให้ดูใกล้ๆนี่ครับประมาณนี้ แคปภาพไว้หรือว่าหาจุดมุมอื่นก็ได้ครับ หาจุดอื่นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ผมจะหยุดนิ่งไว้ให้ดูสักพัก แล้วก็ปาไป นี่ครับ อันนี้คือลักษณะที่มันจะเกิด อ่า นี่คือลักษณะที่มันจะเกิดครับ ให้เราไปเล่นในไกลเลย อาจจะมาเล่นตรงนี้ก็ได้ เราเล่นตรงนี้ บนกล่องก็ได้ครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จุดต่อไปเป็นจุดนี้ จุดนี้ความยากก็คือ เอส เอส เหมือนกันนะคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมเนี่ยเล็งตรงนี้ครับ แล้วก็เล็งขึ้นไปมาจนถึงเส้นตรงนี้นะ แน่นอนไม่มีสไนทำไม่ได้นะครับ มันมองไม่เห็นครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตจุดอื่นก็ได้ ผมจะค้างหน้านี้ไว้สักพักหนึ่งให้สังเกต หรือว่าพอสคลิปวิดีโอไว้ก็ได้นะครับ ผมจะปาไปลักษณะที่มันเกิด อ่า มันจะเป็นอย่างนี้ พอเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ไอ้จุดนี้ผมก็ยังทำไม่ค่อยสำเร็จเท่าไหร่ ถ้ามีมาแชลหรืออะไรอย่างเงี้ยทำได้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมมองศัตรูที่เดินมานะครับคุณผู้ชม อ่านี่ครับ ย่อก็มองไม่เห็นครับอ่า คือโดนเราก่อนแน่นอนครับ เนี่ยเราเห็นโหเราอยู่ตรงนี้ก็ยังเห็นเลยนะเนี่ยอยู่บนกล่อง อันนี้คือมุมที่โกงมากกับความยากที่แลกมานะคุณผู้ชมในทางฝั่งของจุดต่อไปนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาหลังชิดแล้วก็เล็งตรงนี้ไว้ ผมจะเอาไอ้เนี่ยมาไว้ตรงนี้ครับ เนี่ยไอ้เนี่ย ไอ้เลือดเราเนี่ยหนึ่งร้อยเนี่ยเอาไว้ตรงนี้ หยิบขึ้นมาแล้วก็ปาเลย จุดนี้ใช้ได้สำหรับป้องกันแล้วก็โจมตีนะครับถ้าเราเป็นป้องกันเราก็วางไว้เลยดักคนที่จะผ่านมิดนะส่วนถ้าเป็นโจมตีสมมติเราตีมายึดห้องนี้แล้วก็ปาแล้วก็ดักทางฝั่งของ A ที่เขาจะมา B นะครับ B ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าตกหล่นอะไรเดี๋ยวผมทำคลิป อี พี สอง ให้แล้วทางฝั่งของ mid เนี่ยมันจะมีระดับความยากทั้งคู่เลยจะ one way smoke mid เนี่ย เอาตรงนี้ก่อนเอาป้องกันก่อนเลยตรงนี้ก็ทำได้นะครับคุณผู้ชมให้เอาหลังชิดแล้วก็กด D มาเรื่อยๆให้เห็นกล่องสองกล่องเนี้ยแล้วก็สังเกตตรงนี้ครับ ข้างบนนี้สามารถใช้ได้หมดอ่ะสมมติตรงนี้ ปั๊บมันก็จะไปอยู่ข้างบน นี่ครับก็จะเห็น ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะปาให้ดูอีกทีอ่ะเดินมาให้เห็นสองกล่องประมาณนี้ แล้วก็ปาไปตรงนี้ก็ได้ อ่าตรงนี้ไม่พอใจ เปลี่ยนมามุมนี้ก็ได้ ประมาณนี้ครับแต่ตอนนี้มันมันจะแคบนิดนึงนะมันจะแคบเห็นปะ มันจะแคบนิดนึง จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมในส่วนของโจมตีแล้วก็จะมีในส่วนของป้องกันมิดเนี่ยมันจะมีจุดนี้ให้เราหน้าชิดกำแพงกัน แล้วก็เดินเข้ามาเรื่อยครับมันจะมีไม้อยู่ นี่ครับไม้ตรงนี้ ให้เราปาไปได้เลย แล้วก็กด ประมาณนี้ครับผู้ชมในเรื่องของ oneway ก็เป็นประมาณนี้แต่ว่า จุดเสียมันคือมันอันตรายเกินไปครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราจะทำการโดยการเอา wall เนี่ยมาช่วยฮะ จะ wall wall ปิดไปเลยฮะนะครับ wall ปิดไปเลย อ่าแล้วก็ Toxic Screen แล้วก็เดินมาเรื่อยครับมาแล้วก็เล็งตรงนี้นะครับ จะเห็นนะนี่ครับนี่ครับแล้วก็ซูมขึ้นไป นี่ครับ
Toxin screen down. Poison orb emitting.
ก็จะได้ประมาณนี้นะคุณผู้ชม เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมทำให้ดูนะครับถ้าชำนาญแล้วเนี่ยเปิด Toxic Screen นะครับแล้วก็ปึ๊บ ปั๊บแล้วก็นี่ครับปาไปได้เลย ถ้าชำนาญแล้วไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเล็งอะไรนานครับ เน้นย้ำครับฝึกให้ชำนาญแล้วก็เอาไปใช้ฮะจุดนี้ จุดที่ดีมากศัตรูมองไม่เห็นครับ นี่ครับขาขาดแน่นอนออกมาขาขาด
Poison's off.
ต่อไปในระหว่างของโจมตีมิดบ้างนะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมเนี่ยเดินขึ้นมา จุดนี้ แล้วก็ให้เอาสไนเนี่ยซูมไปตรงนี้ครับ แล้วก็ลงมา ลงมานิดนึง จะไม่ผิด จุดนี้คือยาก ความยากระดับ S ผมซูมให้ดูอีกรอบ นี่ครับ บริเวณนี้ อ่า ซ้ายนิด อ่า นี่ครับ ประมาณนี้นะ สังเกต ผมให้คุณผู้ชมสังเกตจุด จุดอื่นด้วย ว่ามีจุดไหนเป็นไฮไลท์ พอสวิดีโอไว้นะคุณผู้ชม ผมจะโยนแล้วนะ โยนใน สาม สอง หนึ่ง
Poison orb emitting.
นี่ครับลักษณะมันครับ ใครที่เข้ามาก็ขาขาดครับ ศัตรูจะเป็นยังไงมาดู มองไม่เห็นอะไรเลย ออกไปก็ไม่ได้นะครับ ออกไปมีคนดักอยู่ครับ อย่างนี้ ถ้าเจอนี่ก็
Poison's off.
เรียบร้อย ในทางฝั่งของมิดก็จะมีประมาณนี้ ต่อไปในจุด A จุด A เนี่ยผม ผมบอกจุด smoke ยัง จุด A เดี๋ยวผมบอกจุดอันนี้ก่อน smoke ปิด heaven ก่อน ก็จะเดินมาตรงนี้ ผมลืมนะบางที แล้วก็ให้เล็งไปตรงนี้ครับ นี่ ก็จะมาปิด ปิด heaven
Poison orb emitting.
ปิดประมาณนี้นะคุณผู้ชม
Poison's off.
เผื่อลืม เผื่อลืมกันลืมกันลืม แล้วก็ต่อไปจะเป็นการเข้าตีนะครับ จุด oneway แรกก็จะมาอยู่ตรงนี้เลย ให้เราซูมไปตรงนี้ครับ นี่ครับ ไม่ต้องซูมก็ได้ ใช้ปืนเล็งก็ได้เนี่ยตรงนี้ แล้วก็มาดูดำๆนี้ครับ จุดใช้ จุดสังเกตคือใช้ดำๆประมาณนี้ ใช้ใช้ได้ประมาณนี้ คาดเคลื่อนได้ประมาณนี้ ผมทำให้ดูตัวอย่างอ่ะ ปาไปได้เลย เห็นไหม ตก
Poison orb emitting.
นี่ครับคุณผู้ชม ศัตรู ศัตรูจะเห็นอะไร ไม่เห็นครับ ต้องถอยหลังไปอีก ถอยหลังไปอีก ถึงจะเห็นขานิดนึง เราเนี่ย เราเห็น เราเห็นตั้งแต่ตรงนี้แล้วเนี่ย เราเห็นตั้งแต่ตรงนี้แล้ว ศัตรูยังไม่เห็นครับ ต้องออกมาอีก
Poison's off.
แน่นอนเราเห็นก่อนได้ยิงก่อนครับคุณผู้ชม ระหว่างป้องกันครับคุณผู้ชม มีเหมือนกันครับ จุดแรกก็จะเป็นเอาหลังชิดตรงนี้เลย อืม แล้วก็นี่ครับ มุมนี้ นี่ครับ มุมนี้เลย อ่า เห็นไหม นี่มุมนี้เลยนะ นี่นะ ปั๊บ
Poison orb emitting.
ก็จะเห็นครับ เห็น เห็นเนี่ย ตรงเห็นตรงนี้เลย ศัตรูมองไม่เห็นเราแน่นอน นี่ครับ มองไม่เห็นครับ พอจะเห็นก็มาตรงนี้ เราก็น่าจะได้ยิง แล้ว
Poison's off.
จุดต่อไป โอเค มุมนี้คือจุด จุดเยอะมากนะคุณผู้ชม onewaysmoke เยอะมาก จุดต่อไปให้เราเดิน เดินมาเนี่ย เอาหลังชิดตรงนี้เลย แล้วก็ให้เล็งมาตรงนี้ครับ นี่บริเวณนี้ เสา ซูมให้ดูอีกครั้ง อ่า อันนี้ครับ พอสวิดีโอ จุดนี้ยากระดับ เอส เอส เหมือนกัน เพราะจุดตกมันนิดเดียว พอสวิดีโอไว้แล้วก็หาจุดสังเกตเอาเองนะผู้ชม แล้วก็ปา แต่จุดเนี้ยผมว่าเนี่ยก็เล็งขึ้นมานิดนึงเนี่ยประมาณเนี้ย
Poison orb emitting.
อืม ก็จะเห็นประมาณนี้ครับ
Poison's off.
เทส เทสให้ดูอีกรอบ
Poison orb emitting.
ถ้าชำนาญแล้วก็จะประมาณนี้
Poison's off.
พยายามใช้ชำนาญครับ โหมด custom โอเคครับ ต่อไป one way smoke ข้างในนี้บ้าง ก็จะมีจุดนี้ครับ จุดแรก นี่ ไอ้จุดเนี้ย มันจะมีหลายที่สังเกต อันเนี้ยดู แล้วก็ลดลงประมาณเจ็ด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณกลางๆตรงนี้ครับ ไม่กลางนี่เลยขึ้นมานิดนึง อ่า
Poison orb emitting.
จะได้ไปอย่างนี้ จุดเล่นเราก็จะเล่นทั้งหลังตรงนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ โอเค จุดต่อไป จุดนี้ช่วยได้ไม่เยอะนะครับ ก็ให้เราเดินชิดตรงนี้แล้วก็ แล้วก็เดินซ้ายมา จุดนี้ให้เราเล็งใต้แสงไฟ เนี่ยครับ ให้เล็งใต้หลอดไฟครับ ได้ทั้งหมดเลย ตรงนี้ก็ได้ เล็งใต้หลอดไฟครับ คาดเคลื่อนได้นิดหน่อย อ่ะ ลงมาอีกนิด อ่ะ ประมาณนี้
Poison orb emitting.
เล็งใต้หลอดไฟนะครับวันนี้ ส่วนจุดนี้เล็งประมาณเจ็ดนี่ครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์ นับเป็นร้อยอะ เล็งประมาณนี้ ไอ้จุดเนี้ยมันจะ มันจะมีข้อเสียคือตรงศัตรูไม่ต้องขึ้นสูงก็ยิงได้ครับ แต่ ว่า
Poison's off.
เป้าเขาจะไม่ตรงนะ ผมจะดูซูมสไนยิง ครับ เห็นไหม เป้ามันจะไม่ตรงนะครับ อ่า เห็นไหม เป้ามันจะไม่ตรง
Poison orb emitting.
แต่ถ้าเขาโหนขึ้นมาสุด อ่า ก็มืดมองไม่เห็นครับ
Poison's off.
ประมาณนี้ จุดต่อไปเป็นจุดของตรงนี้นะครับ จุดนี้ให้เราเล็งข้างบน อ่า เล็งข้างบนตรงนี้ครับ เล็งข้างบนหลอดไฟ กลางประตูนะครับผู้ชม มากลางกลางประตู กลางประตู เล็งข้างบนหลอดไฟนะ แล้วก็ปา
Poison orb emitting.
เห็น เห็นนิดเดียวนะครับตรงนี้ oneway นี้ก็ใช้ นี่ครับ ใช้ได้เหมือนกัน ในจุดต่อไปเนี่ย จะเป็นการ onewaysmoke ของตรงนี้ครับผู้ชม เวลาเราวาง A แล้วศัตรูมาจาก B เนี่ย ให้เราเดินมา ให้ ให้เห็นประตูนี้ก็พอแล้วเนี่ย ยืน ให้เห็นประตูแล้วก็เล็งข้างบนหลอดไฟเนี่ยครับ แล้วก็ปาไปเลย
Poison orb emitting.
ลักษณะมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราเห็นขาศัตรู ศัตรูมองมองไม่เห็นเรา เราเล็กเมื่อกี้เรายืนอยู่บนกล่องนะครับให้เราเล็งอยู่บนกล่อง นี่ครับประมาณนี้เห็นไหม
Poison's off.
จากมุมนี้ครับเปลี่ยนมุมครับเราสามารถยืนตรงนี้แล้วก็ ใช้ประมาณกลางๆก็ได้นะ แบบเล็งประมาณกลางๆไม่ต้องเล็งบนหลอดไฟนะเล็งประมาณกลางๆก็ใช้ได้เหมือนกัน
Poison orb emitting.
ก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม
Poison's off.
ถัดจากตรงนั้นวิ่งลงมาเรื่อยๆโอเคครับจุดต่อไปนะคุณผู้ชม ตรงนี้คุณผู้ชมเล็งตรงเส้นนี้เลย อ่าเนี่ยครับเส้นนี้เลย อันนี้นะนี่นะขนานกันนะแล้วก็เล็งตรงเส้นครับ อืมจะได้ประมาณนี้ครับ
Poison orb emitting.
ศัตรูมองไม่เห็น ส่วนเราตรงนี้อร่อยครับ เห็นถึงประตูตรงนู้นเลยครับ ขามาแล้วก็ยิง ยิงขา ก็ได้
Poison's off.
ในฝั่งของจุดต่อไปจะเป็นการ oneway ที่อยู่ใน site ซะมากกว่านะคุณผู้ชมสมมติวางตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็นี่ครับ อันนี้ง่าย
Poison orb emitting.
ๆแล้วก็เห็นขาเขาแล้วเห็นปะ
Poison's off.
สมมุติเราวางระเบิดเราขึ้นไปเล่นข้างบนได้เลยนะ วางระเบิดไว้ตรงนี้ อืมแล้วก็ใช้ oneway ส่วนนี้ครับ
Poison orb emitting.
นี่ครับเห็นขา
Poison's off.
สมมติถ้าเราวางข้างในล่ะ เราวางข้างในเราก็วางฝั่งนี้
Poison orb emitting.
นี่ครับ เห็นขาแน่นอน เนี่ย กู้ มองไม่เห็น
Poison's off.
จุดเนี้ย
Poison orb emitting.
จุดนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับคุณผู้ชม เพียงแค่กระโดดและคลิกขวาครับวันนี้มันไม่ได้ยากครับ
Poison orb emitting.
หัดครับวันนี้
Poison's off.
อันนี้ผมจะไม่เอาไว้ในไฮไลท์แล้วกัน โอเคส่วนจุดต่อไปก็จะเป็น จุดนี้ก็ไม่ได้ยาก
Poison orb emitting.
จุดนี้ก็จะเห็นแค่ขาเหมือนกันครับสมมติถ้าเราวางไว้ตรงนั้นนะ ศัตรูไปกู้ครับ เห็นแค่ขาแต่ตรงเนี้ย ตรงนี้จะมิดอยู่เห็นไหม ประมาณนี้
Poison's off.
โอเคก็น่าจะหมดประมาณนี้แล้วแหละจุดนี้ก็น่าเป็นจุดสุดท้ายนะคุณผู้ชมความยากระดับ เอส เอส นะคุณผู้ชมอันนี้ เหมือนกันเลยให้คุณผู้ชมยืนชิดมุมนี้ครับแล้วก็สังเกตเลื่อยตรงนี้ไว้ ได้ไม่ได้ก็ค่อยว่ากันนะให้เอาแง่งๆนี้มาวางไว้ตรงนี้ครับ ส่วนบนนะครับแล้วผมก็จะปา ปั๊บจะไปติดส่วนบนตรงนี้
Poison orb emitting.
นี่คือภาพที่เกิดครับ สำหรับ Viper ของด่าน Split ก็จะมี ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคุณผู้ชมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะคุณผู้ชม ก็ ขอบคุณทุกคนรับชมครับขอบคุณครับ